สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับวิชาพละศึกษานั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเนื้อหาสาระของเราเนี่ยจะเป็นอะไรนะครับนะเราไปติดตามชมกันเลยนะครับผม ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาสาระการเรียนรู้ของเรานะครับ เราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์การเรียนการสอนของเราทุกครั้งเนาะเราจะใช้หนังสือนะครับ แบบเรียนสุขศึกษาเล่มที่เราเห็นในสไลด์อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ควบคู่กันไปเลยนะครับผม ส่วนวันนี้เนี่ยเนื้อหาสาระเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรนะครับ มาชมกันเลยนะครับ ในสาระการเรียนรู้ของเราในวันนี้เนี่ยยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 นะครับ ก็คือเรื่องของการเล่นกีฬาเพื่อสร้างเสริมสุขภาพ ตอนนี้เนี่ยเราเรียนออนไลน์กันอยู่นะครับ เราไม่ได้ลงปฏิบัติจริงๆนะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเล่นกีฬาเนี่ยเราเรียนเรื่องของทฤษฎีนะครับ เรื่องของกฎกติกาการแข่งขันแค่นั้นเองนะครับ ตอนนี้เนี่ยกีฬาที่เราเรียนกันไปแล้วนะครับ ก็จะมี 1 ก็คือกีฬานะครับ เรื่องของการวิ่งนะครับ100 เมตร แล้วก็2นะครับก็คือเทเบิลเทนนิสหรือที่เราเรียกกันว่าปิงปอง นะครับ และก็3ก็คือเรื่องของ กีฬาฟุตบอลนะครับ ก็จุดมุ่งหมายการแข่งขันกติกาเล็กๆน้อยๆตรงนั้นเราเรียนกันไปแล้ว ส่วนวันนี้เนี่ยจะเป็นกีฬาที่4นะครับ คือตะกร้อวงนะครับ เป็นยังไงมาดูกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเล่นตะกร้อวงเนี่ยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าตะกร้อเนี่ยเป็นกีฬาไทยที่นิยมเล่นกันมานะครับตั้งแต่อดีตแล้วนะครับ ใช้ในการออกกำลังกายเนาะเป็นกิจกรรมที่ทำให้เกิดความสนุกสนานไม่เน้นผลแพ้ชนะนะครับ แล้วก็สร้างความสามัคคีระหว่างผู้เล่นนะครับ ตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าตะกร้อวงนะครับ ไม่ใช่ตะกร้อที่เป็นตะกร้อข้ามตะข่าย นะตรงนี้ไม่เน้นผลแพ้ชนะนะครับ เห็นไหมครับว่าไม่เน้นนะสำหรับตะกร้อวงนะครับ ดูให้ดีนะตะกร้อวงไม่เน้นผลแพ้ชนะนะครับ ตรงนี้ไม่เน้นเลย เพราะว่า เป็นเขาเรียกว่าเป็นกีฬาที่เล่นเพื่อความสนุกสนานนะครับ เพื่อสุขภาพร่างกายของเรานะครับ ทีนี้การเล่นตะกร้อวงเนี่ยเป็นยังไงมาดูกันนะครับ การเล่นตะกร้อวงนะครับ ทักษะพื้นฐานจำเป็นในการเล่นตะกร้อเนี่ยตัวแรกเลยนะครับ เราก็จะเห็นตรงนี้ก็คือเรื่องของการเดาะลูกตะกร้อนะครับนะที่เราเรียกว่าการเตะเนี่ย นะครับเดาะตะกร้อด้วยข้างเท้าด้านในหรือที่เราเรียกว่าลูกแปรนะครับ นะทักษะนี้ไม่ยากนะครับก็คือยกนะครับเท้าขึ้นเตะลูกตะกร้อนะครับ ในลักษณะของการหงายเท้าโดยใช้ข้างเท้าด้านในนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนในรูปที่เราเห็นอยู่นะครับ นะตรงนี้นะครับนะใช้ข้างเท้าด้านในตรงนี้ นะครับ ใต้ตะตุ่มเนาะตรงนี้นะจะมีตะตุ่มอยู่นะครับ ปลายเท้านะข้างนิ้วโป้งตรงนี้นะครับ ข้างเท้าตรงนี้นะครับ จะเป็นตัวที่สัมผัสลูกตะกร้อนะครับ แล้วการเดาะเนี่ยพยายามเตะให้โดนใต้ลูกนะครับ นะถ้าเตะโดนใต้ลูกเนี่ยนะครับ ลูกมันก็จะลอยขึ้นตรงแบบนี้ลักษณะแบบนี้ ถ้าเราเตะไม่โดนใต้ลูกเนี่ยมันก็จะพุ่งไปทิศทางอื่น นะครับนะเทคนิคนิดนึงเวลาเล่นนะครับ ก็ย่อขาลงเล็กน้อยนะครับ ขาหลักนะครับ ส่วนขาที่ใช้เตะเนี่ยนะครับ ก็ ปลายเท้ากับส้นเท้าเนี่ยพยายามให้ขนานกับพื้นเอาไว้นะครับก็จะทำให้เราเนี่ย เดาะตะกร้อได้ง่ายขึ้นอันนี้คือการเดาะด้วยข้างเท้าด้านในนะครับนะ ต่อไปนะครับ นะต่อไปก็เป็นเรื่องของการเตะลูกตะกร้อหรือเดาะลูกตะกร้ออีกนะครับก็คือเรื่องของการเตะด้วยหลังเท้านะครับหลังเท้าก็คือช่วงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ด้านหลังตรงนี้ด้านบนนะครับนะถ้าด้านล่างเนี่ยนะครับที่เราเหยียบพื้นเนี่ยเขาเรียกฝ่าเท้าหลังเท้าคือด้านบนข้างเท้าก็จะมีด้านในนะครับด้านในก็คือด้านนิ้วโป้งนะข้างเท้าด้านนอกก็คือตรงนิ้วก้อยนะครับนะอันนี้ก็เป็นการเรียกนะครับตำแหน่ง ทีนี้อันนี้หลังเท้าเนี่ยนะครับก็ย่อเข่าลงเล็กน้อยนะครับพร้อมกับเหวี่ยงขาไปข้างหน้านะครับนะ เตะลูกตะกร้อในลักษณะโดยการงอเข่าครับงุ้งปลายเท้านะครับพร้อมทั้งให้ปลายเท้าเนี่ยชี้ขึ้นไปในทิศทางที่ต้องการ นะครับนะก็คือใช้หลังเท้าเนี่ยเตะลูกเท่านั้นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยใช้หลังเท้าสัมผัสนะโยนแล้วก็เตะขึ้นมานะครับโยนแล้วก็เตะขึ้นมาให้หลังเท้าสัมผัสเตะขึ้นมานะครับ นะส่วนทักษะ ที่ 3 คือการใช้ศีรษะนะครับนะการใช้ศีรษะก็คือการหม่งเนี่ยเอียงตัวไปข้างหลังเล็กน้อยย่อเข่า ลงนะครับนะกางแขนเพื่อสร้างสมดุลให้กับร่างกายเมื่อลูกตะกร้อลอยตกลงมาแล้วเนี่ยนะก็ให้สปริงข้อเท้านะครับที่เราย่อนะสปริงข้อเท้าขึ้นไปนะครับเหยียดตัวให้ตรงเท้าทั้งสองข้างเนี่ยพร้อมที่จะโยกนะครับโยกตัวไปข้างหน้านะครับหม่งลูกตะกร้อนะครับโดยใช้ส่วนหนาคือส่วนนี้นะครับหน้าผากนะ ต้องบอกพวกเราก่อนว่าในการหม่งตะกร้อหรือหม่งลูกฟุตบอลเนี่ยส่วนที่หนาที่สุดในศีรษะเราเนี่ยคือส่วนตรงนี้นะส่วนหน้าผากนะครับเราอย่าไปหลับตาหม่งเราจะมีแบบบางคนกลัวแล้วหลับอย่างเงี้ยแล้วก็เอาหัวไปโขกเนี่ยมันโดนกระหม่อมตรงนี้นะลูกจะเจ็บนะครับจะเจ็บแล้วจะมึนเพราะนั้นถ้าจะให้ดีเนี่ยคือส่วนที่เป็น หน้าผากนะครับให้สัมผัสหน้าผากเนี่ยสัมผัสลูกตะกร้อนะครับส่วนแข็งก็จะไม่เจ็บเนาะนะครับอันนี้เป็นการหม่งนะครับ ทีนี้เราเดาะได้แล้วเนี่ยก็มีการใช้ข้างเท้าด้านในนะครับส่วนใหญ่เนาะใช้ หลังเท้าใช้ศีรษะในการเล่นนะครับทีนี้ตัวที่4เนี่ยเขาบอกว่าการตั้งลูกตะกร้อนะครับการตั้งลูกตะกร้อเนี่ยไม่ได้ตั้งวางกับพื้นนะลูกนะแต่ว่าการตั้งลูกตะกร้อเนี่ยก็คือลักษณะของการ เตะลูกหรือเดาะลูกเนี่ยให้ลูกเนี่ยมันลอยนะครับลอยสูงๆลอยนิ่งๆนะครับถ้าลูกเรา ลอยนิ่งแล้วเนี่ยการเดาะมันก็จะเล่นง่ายนะครับนะเพราะฉะนั้นการตั้งลูกตะกร้อเนี่ยก็คือการลักษณะของการเตะให้ลูกเนี่ย มันลอยนิ่งๆนะครับนะถ้าพูดถึงการตั้งคือเตะให้ลูกมันลอยสูงแล้วก็ตกลงมานะครับนะไม่เตะแล้วมันพุ่งมา ถ้าเตะแล้วพุ่งมาแบบนี้มันจะเล่นยากในตะกร้อวงเพราะฉะนั้นถ้าเล่นตะกร้อวงให้ง่ายคือเดาะให้ลูกมันสูง นะครับแล้วก็ตกสูงแล้วก็ตกแบบนี้จะทำให้เราเล่นได้ง่ายเนี่ยคือการตั้งลูกนะครับการตั้งลูกก็ใช้ได้ทั้งหมดเลยเนาะใช้หลังเท้าก็ได้ใช้ ข้างเท้าด้านในก็ได้นะครับหรือจะตั้งด้วยหัวเข่าก็ได้นะครับเพราะว่าตะกร้อเนี่ยใช้ได้ทุกส่วนนะครับยกเว้นใช้มือเล่นนะตะกร้อนะครับ นะ ส่วนวิธีการเล่นมาดูกันนะครับนะการเล่นตะกร้อวงเนี่ยนะครับใช้คนเล่นน้อยนะครับนะแล้วก็เป็นกีฬาที่สร้างความสามัคคีนะครับใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์จำนวนเนี่ย 2-4 คนก็เล่นได้แล้วสำหรับตะกร้อวงนะครับนะแค่ 2-4 คนก็เล่นได้แล้วท่าที่ใช้ในการเล่นก็คือลูกแปรลูกเขาลูกโหม่งก็คือการเดาะลูกนั่นเองนะครับการเดาะลูกเล่นตะกร้อวงก็คือไม่ให้ลูกเนี่ยมันตกลงพื้นนะครับเดาะให้มันลอยขึ้นตลอดนะห้ามสัมผัสพื้นถ้าสัมผัสพื้นเราก็ไปเก็บมาเล่นใหม่นะครับนับใหม่เล่นใหม่โยนใหม่แค่นี้เองนะครับนะเพราะฉะนั้นท่าในการเล่นเนี่ยก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นการใช้ข้างเท้าด้านในนะเตะแล้วก็ตั้งไปให้เพื่อนเล่นต่อนะสลับกันอยู่แบบนี้ในวงช่วยกันเล่นนะครับ นะส่วนสถานที่นะครับนะก็คือสถานที่เรียบๆนะครับพื้นเรียบๆนะขนาดกว้างนิดนึงนะครับก็ไม่ต้องกว้างมากก็ได้แต่ขอให้มีพื้นที่นะครับมีพื้นที่หน่อยนะครับนะถ้าเราไปเล่นในสถานที่มันไม่เขาเรียกว่ามันไม่กว้างเนี่ยมันก็จะเล่นลำบากนะครับอาจจะไปชนกระจกชนรถชนอะไรนะครับก็ใช้พื้นที่นิดนึงแต่ก็จะเป็นพื้นที่เรียบๆเนาะนะครับไม่กว้างมากก็ได้นะครับขอให้เป็นพื้นที่โล่งๆนิดนึงนะครับ วิธีการเล่นก็คือเตะตะกร้อนะครับภายในวงนะโต้กันไปโต้กันมาให้นานที่สุดถ้าลูกตกพื้นก็หยิบขึ้นมาเล่นใหม่อันนี้มีวิธีเดียวเนาะถ้าลูกตกพื้นคือใช้มือเล่นเนี่ยมีวิธีเดียว ที่เหลือคือใช้เท้าเตะนะครับนะอย่างในภาพที่เราเห็นเนี่ยเห็นไหมครับยืนกันเป็นวงละ4คน นะครับก็เดาะลูกตะกร้อนะครับเดาะลูกตะกร้อส่งมาให้เพื่อนเล่นนะครับศีรษะหัวไหล่นะครับหน้าอกหัวเข่าขาหน้าแข้งเนี่ยอันเนี้ยใช้ในการเล่นได้หมดเตะได้หมดแต่ห้ามใช้มือนะครับ นะก็ไม่มีอะไรมากสำหรับกีฬานี้นะครับไม่ยากเนาะถ้าตกก็เล่นใหม่ก็คือพยายามเล่นให้ได้นานที่สุดหรือช่วยกันเดาะให้ได้มากที่สุดเวลาเล่นถ้าโดยปกติเนี่ยนะถ้าเกิดเป็นการเปิดปกติเนี่ยครูจะให้พวกเราเล่นนะครับ จับกลุ่มกลุ่มละ5คนนะครับเพราะว่าพวกเรามีกันเยอะเนาะ30คนนะ สักกลุ่มละ5คนก็ได้นะครับแล้วก็มาเดาะกันนะครับว่าวงไหนได้จำนวนครั้งเยอะที่สุดนะก็ช่วยกันในกลุ่มตัวเองในวงตัวเองช่วยกันเล่นนะครับปกติก็จะเป็นแบบนั้นแต่ว่าตอนนี้เรา อยู่ในช่วงของการเว้นระยะห่างเนาะก็เป็นการป้องกันนะครับก็เลยไม่ได้ลงปฏิบัติกันนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับการเล่นตะกร้อวงเนี่ยนะครับไม่ได้จำกัดหรือระบุจำนวนผู้เล่นที่แน่นอนตายตัว นะครับนะสามารถเพิ่มจำนวนผู้เล่นเข้าไปได้โดยไม่จำกัดนะครับอาจจะกลายเป็นตะกร้อจากวงเล็กๆ2คน4คนนะครับนะเพิ่มไปมา6คน7คน8คน อันนี้ก็จะกลายเป็นวงใหญ่แล้วเพราะคนมากขึ้นนะครับแต่ว่าการเล่นเนี่ยถ้าเราเล่นโดยที่ไม่เน้นผลแพ้ชนะเนี่ยเราก็จะทำให้เกิดความสนุกสนานเล่นกี่คนก็ได้นะครับช่วยกันเล่น ตรงนี้ก็เป็น กีฬานะครับที่เป็นกีฬาไทยอย่างหนึ่งเนาะตะกร้อวงนะครับวันนี้ก็ นะ ทำความรู้จักกับตะกร้อวงไปแล้วนะครับตอนนี้สำหรับป.5 นะครับกีฬาเราเรียนกัน4อย่าง วิ่ง100 เมตรนะครับแล้วก็ ปิงปองฟุตบอลและก็ตะกร้อวงนะครับตรงนี้ก็ถือว่า เป็นเนื้อหาที่เราเรียนกันแล้วนะครับจบวันนี้นะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะมาต่อในรายละเอียดอื่นๆในเรื่องของการเล่นกีฬานะครับวันนี้ก็ฝากพวกเราไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับขอบคุณนะครับ